ถามว่าเมื่อศาลรับคำร้องในวันที่ 22 มันจะทำให้รัฐบาลนี้ถึงขนาดพังหรือทำขนาดถึงขนาดว่าคุณอุ๊งอิ๊งกระเด็นจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ไม่ใช่เลย แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องน่าวิตกกังวล เอาละ ถ้าไม่รับมันก็จบ แปลว่าศาลพิจารณาดูจากข้อมูลพยานหลักฐานเอกสารต่างๆที่เสนอมาแล้วมันไม่เข้าในมาตรา 49 แห่งรัฐธรรมนูญศาลก็อาจจะไม่รับคำร้องก็ได้เอาละไอ้นี่มันง่ายถ้าไม่รับ จบ ไม่มีอะไรที่ผิดน้อยๆที่สุดของเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้ผมว่า ไม่ต่ำกว่า6 เดือน หรืออาจจะมากกว่า6 เดือนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอ๊ยพรรคเพื่อไทยจะโดนยุบแล้ว แล้วก็คุณทักษิณจะถูกสั่งห้ามไม่ให้มาเกี่ยวข้องแล้วอุ๊งอิ๊งจะกระเด็นแล้ว เป็นเรื่องของการพูดจาละเมอเพ้อพกโอ้โหมันเกินกว่า คำร้องในคดีนี้เสียอีกเพราะคำร้องนี้เขาเพียงแต่ให้หยุดกระทำการ ไม่ได้ให้ยุบพรรคเพื่อไทย ไม่ได้สั่งการไปที่พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณว่าจะต้องกระเด็นกระเด็นหรือรัฐบาลจะต้องล่มสลายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ จึงยังไม่มีถึงขั้นว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะถูก กระเด็นจากการเป็นนายกหรือไม่หรือพรรคเพื่อไทยจะยุบหรือไม่ยังไม่ถึงขั้นตอนนี้ถ้าศาลได้ทำการไต่สวนแล้วทั้งหมดเห็นว่าเฮ้ยไม่เห็นว่ามีความผิดอะไร ศาลอาจจะไปยกคำร้องหลังจาก6 เดือนแล้วก็ได้ แต่ถ้าศาลฟังไปแล้ว เฮ้ยพฤติกรรมและการกระทำดังกล่าวนั้นมันเข้าข่ายว่ามีความผิด อย่างนี้ศาลอย่างเก่งก็อาจจะสั่ง ไปยังพรรคเพื่อไทยและก็ยังคุณทักษิณก็ได้ว่าห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวห้ามเข้ามากาวกายให้หยุดการกระทำการดังกล่าวเหล่านี้ก็แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่มโนกันก็ดีตีข่าวกันคลึกโครมว่าบ้านเมืองมันจะต้องเปลี่ยนแปลงและนักธุรกิจกำลังอกสั่นขวัญแขวนว่าวันที่ 22 ถ้าเกิดรับไว้แล้วรัฐบาลจะต้องตุ้มตุ้มต้อมต้อมทุกอย่างจะสะดุดหยุดชะงักไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเป็นการปล่อยข่าวเป็นการกระพือโหมของคนที่ไม่ชอบและคนที่เกลียดชังนั้นต้องการจะให้มันเป็นไปตามที่ตัวเองคิดและเรื่องนี้เนี่ย ก็เห็นสื่อแล้วก็ใครต่อใครเนี่ยวิเคราะห์กันไว้มาก ว่าโอ้โหนี่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้นะ รัฐบาลเนี่ยพังกระเด็นอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นนายกแน่นอน พูดกันยังกับว่าวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ รัฐบาลจะพังจะวินาศสันตโลกันไป นะก็อยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ มันเป็นกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญตามปกติ วันที่ 22 เนี่ย คดีที่คุณธีรยุทธ์ไปยื่นไว้ ว่าคุณทักษิณนั้นควบคุมครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยสั่งการนู่นนี่นั่น108,000 ประการนะฮะเอาละไม่ต้องพูดกัน เหมือนกับในทำนองเนี่ยตัวคุณทักษิณเนี่ย ควบคุมกำกับทั้งการบริหารราชการแผ่นดิน รวมทั้งจะเอาใครเป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลและ ไปสั่งการในพรรค เพื่อไทยทั้งนายกอุ๊งอิ๊ง แปลว่าอยู่ในมือของคุณทักษิณหมด อย่างนี้ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญหยุด การกระทำการดังกล่าวของคุณทักษิณ อันนี้ตามคำร้อง ถามว่าเมื่อศาลรับคำร้องในวันที่ 22 มันจะทำให้รัฐบาลนี้ถึงขนาดพังหรือทำขนาดถึงขนาดว่าคุณอุ๊งอิ๊งกระเด็นจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ไม่ใช่เลย แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องน่าวิตกกังวล เอาละ ถ้าไม่รับมันก็จบ แปลว่าศาลพิจารณาดูจากข้อมูลพยานหลักฐานเอกสารต่างๆที่เสนอมาแล้วมันไม่เข้าในมาตรา 49 แห่งรัฐธรรมนูญศาลก็อาจจะไม่รับคำร้องก็ได้เอาละไอ้นี่มันง่ายถ้าไม่รับ จบ ไม่มีอะไรที่ผิด แต่ถ้าเกิดรับขึ้นมา มันจะเป็นจะตายอะไรกันหรือเปล่าโอ้โหพูดยังกับฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลาย ไม่ใช่เลยครับเพราะมันมีขั้นตอนอีกยาวมาก เมื่อรับเสร็จ ศาลก็จะต้อง เปิดโอกาสให้ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้อง ผู้ถูกร้องคือใครครับ ก็คือพรรคเพื่อไทย รวมทั้ง แม้กระทั่งคุณทักษิณที่เกี่ยวข้องด้วย ก็สามารถที่จะยื่น ชี้แจงแถลงทั้งสองฝ่ายนะแปลว่าตัวผู้ร้องคุณธีรยุทธ์ก็อาจจะนำพยานหลักฐานต่างๆทั้งหมดตามที่ศาลท่านเปิดโอกาสให้มีการไต่สวน และในการไต่สวนนั้นก็มีทั้งสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่ง ท่านอาจจะให้ส่งคำชี้แจงต่างๆมาเป็นเอกสารก็เป็นไปได้ หรือศาลอาจจะมีหนังสือเรียกไปยังนักวิชาการหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ให้มาชี้แจงเป็นเอกสารก็ได้หรือจะเรียกตัวมาไต่สวนก็ได้ และในขณะเดียวกันก็ให้ฝ่ายผู้ถูกร้อง ชี้แจงข้อมูลมาเป็นเอกสารหลักฐานทั้งหมดก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ศาลสามารถกระทำได้ แต่เท่าที่ผมดูจากเรื่องนี้ตามคำร้องเนี่ย มันน่าจะเป็นข้อเท็จจริง ที่น่าจะเปิดศาลทำการไต่สวน ก็แปลว่ามีศาลนั่งพิจารณาทั้งหมด9ท่าน แล้วก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้ร้องคือคุณธีรยุทธ์และคณะ จะนำพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานแวดล้อมใดๆยังไงทั้งหมดมาเสนอศาลก็เป็นไปได้ถ้าศาลท่านเปิดศาล และในขณะเดียวกันฝ่ายทางพรรคเพื่อไทยรวมทั้งตัวคุณทักษิณด้วยก็ได้ ก็อาจจะมาชี้แจงแถลงนำพยานหลักฐานทั้งมวล มาหักล้างว่าไม่ได้กระทำตามที่มีการกล่าวอ้างทั้งมวล ก็เป็นไปได้เอาละหลายเรื่องหลายราวมาแล้วแต่เอาเรื่องล่าสุดเลย ที่พี่น้องประชาชนเชื่อว่ายังจำได้ก็คือกรณีก้าวไกล ก็แบบนี้ หาว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็ขอให้ พรรคก้าวไกลนั้นหยุดการกระทำการ ซึ่งศาลท่านก็ ดูแล้วไอ้เรื่องนี้มันเป็นข้อกฎหมายในที่สุดก็ไม่ได้เปิดศาลให้มีการไต่สวน โดยดูจากคำชี้แจงของทั้งสองฝ่ายแล้ว ท่านก็วินิจฉัยไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมไอ้กรณีที่พรรคก้าวไกลนั้นไป เซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองและท่านสั่งให้หยุดกระทำการ พอสั่งเสร็จ พฤติการดังกล่าวนี้มีพฤติการที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายและล้มล้างการปกครองจากนั้นก็มีคนเอามาร้องต่อว่า นี่แหละควรจะยุบพรรคก้าวไกล และในที่สุดก็นำมาซึ่งการยุบพรรคก้าวไกลดังที่เราเห็นแล้ว กรณีนี้แบบเดียวกันเป๊ะเป๊ะเลยครับ
กระบวนการนี้ใช้เวลาพอสมควรนะตอนพรรคก้าวไกลก็เหมือนจะใช้เวลานานอยู่นะครับ
ก็ใช้เวลานานพอสมควร นะฮะแต่ผมคิดว่าก้าวไกลไม่นานมากเพราะมันเป็นปัญหาข้อกฎหมายล้วนๆเพราะนั้นศาลก็สามารถรู้เองได้นะโดยไม่ต้อง นำพยานต่างๆทั้งหมดเนี่ยเข้ามาไต่สวนมากมายนะแต่เรื่องนี้กรณีของ คุณธีรยุทธ์ที่ร้องพรรคเพื่อไทยและกรณีคุณทักษิณเนี่ยหาว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปควบคุมครอบงำแล้วก็ชี้นำในการบริหารราชการแผ่นดินและพรรคการเมืองเนี่ย ผมว่ามันเป็นข้อเท็จจริง มันต่างกว่าพรรคก้าวไกล มันไม่ใช่ข้อกฎหมายอย่างเดียวเพียวๆเพราะนั้นการที่จะพิจารณาจากปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ย เชื่อว่าต้องเปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้ร้องเนี่ยชี้แจงแสดงจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ และในขณะเดียวกันฝ่ายผู้ถูกร้อง ก็คงต้องนำพยานทั้งบุคคลพยานเอกสารพยานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงแสดงให้สิ้นกระแสความ ดังนั้นเนี่ย น้อยๆที่สุดของเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้ผมว่า ไม่ต่ำกว่า6 เดือน หรืออาจจะมากกว่า6 เดือนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอ๊ยพรรคเพื่อไทยจะโดนยุบแล้ว แล้วก็คุณทักษิณจะถูกสั่งห้ามไม่ให้มาเกี่ยวข้องแล้วอุ๊งอิ๊งจะกระเด็นแล้ว เป็นเรื่องของการพูดจาละเมอเพ้อพกโอ้โหมันเกินกว่า คำร้องในคดีนี้เสียอีกเพราะคำร้องนี้เขาเพียงแต่ให้หยุดกระทำการ ไม่ได้ให้ยุบพรรคเพื่อไทย ไม่ได้สั่งการไปที่พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณว่าจะต้องกระเด็นกระเดินหรือรัฐบาลจะต้องล่มสลายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ จึงยังไม่มีถึงขั้นว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะถูก กระเด็นจากการเป็นนายกหรือไม่หรือพรรคเพื่อไทยจะยุบหรือไม่ยังไม่ถึงขั้นตอนนี้ครับ ถ้าศาลได้ทำการไต่สวนแล้วทั้งหมดเห็นว่าเฮ้ยไม่เห็นว่ามีความผิดอะไร ศาลอาจจะไปยกคำร้องหลังจาก6 เดือนแล้วก็ได้ แต่ถ้าศาลฟังไปแล้ว เฮ้ยพฤติกรรมและการกระทำดังกล่าวนั้นมันเข้าข่ายว่ามีความผิด อย่างนี้ศาลอย่างเก่งก็อาจจะสั่ง ไปยังพรรคเพื่อไทยและก็ยังคุณทักษิณก็ได้ว่าห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวห้ามเข้ามาก้าวก่ายให้หยุดการกระทำการดังกล่าวเหล่านี้ก็แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่มโนกันก็ดีตีข่าวกันคลึกโครมว่าบ้านเมืองมันจะต้องเปลี่ยนแปลงและนักธุรกิจกำลังอกสั่นขวัญแขวนว่าวันที่ 22 ถ้าเกิดรับไว้แล้วรัฐบาลจะต้องตุ้มตุ้มต้อมต้อมทุกอย่างจะสะดุดหยุดชะงักไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเป็นการปล่อยข่าวเป็นการกระพือโหมของคนที่ไม่ชอบและคนที่เกลียดชังนั้นต้องการจะให้มันเป็นไปตามที่ตัวเองคิดและคาดหวัง